กินอันนี้มันกดมันไม่เห็นปุ่มแดงขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ใช่มันกด
อ๋อขึ้นแล้ว
มันเป็นอัดวิดีโอธรรมดา เพื่อจ้ามันอัดวิดีโอธรรมดาไม่ได้อัดวิดีโอ
ไว้ถ่ายรูปแล้ว ไว้ ไว้แล้ว เข้ากล้องแล้ว น้องไว้แล้ว เอาถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายไว้เผือกดิ
ได้เลย
ไอ้หมอไอ้รอนไปไหนอะนอนนู่นเหรอ
ไปหาลุงเจมส์ ไม่รู้ทำไมมาเรียกว่าลุง ต้องเรียกว่านาหรือเปล่า
ฮะ เป็นญาติพี่แม่แก
อ๋อ ก็ต้องเรียกว่าลุง
นาทีนึงยัง
ใกล้แล้ว อืม นี่คือไว้กระเผือกนะครับ
แห่ไปเผือกด้วยดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเลยนะลุงเต็มตัว